กราบสวัสดี FC สุผู้สุคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านคูฟ้านะครับ อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอขอบคุณข้อมูลได้มาจากเทพบรรลุนะครับผมมาบั้งที่หนึ่งหนุ่มคูฟ้านะครับผม ได้สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สองแก่นนภานะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามพรสวรรค์นะครับได้สามร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สี่กอดก้อนเมฆนะครับได้สามอันยังนั่นนี่ คือเขียนคือขีดคำว่าจาวนะครับอาจต้องขออภัยนะครับบั้งที่ห้าถ้ำยุนนะครับสี่ร้อยยี่สิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่หกนะครับแก่นนภานะครับได้สองร้อยสามสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่เจ็ดเบิกฟ้านครแก่นะครับบั้งไฟล้านนะครับได้สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับปฏิโทเก่งคักนะครับเงินฟ้านครแก่บั้งไฟล้านผ่านนะครับบั้งที่แปดนะครับบั้งที่แปด ปุยเมฆนะครับ สามสิบ หกสิบมีจาวิพันธ์นะครับแสดงมาแล้วแต่ราคานะครับบั้งที่เก้าซอแท็กเตอร์นะครับสี่ร้อยยี่สิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับโอ้เขากลับมาแล้วนะครับผมบั้งที่สิบกอดก้อนเมฆสองนะครับได้สาม สามร้อยสามสิบห้าคะแนนเจ้านะครับอ๋อบ่เป็นอันนี้บ่นะครับ <laughs> บั้งที่สิบเอ็ดนะครับแอดเทวดาหายเจ้านะครับโอ้ยเนาะ บั้งที่สิบสองหนุ่มคูฟ้าห้านะครับบ่ฮู้ว่าจังใดนะครับบั้งที่สิบสามนะครับแก่นนภานะครับขนาดทอสองนะครับบ่แม่นขนาดทอสองบั้งที่สองนะครับได้สี่ร้อยหกสิบสองคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบสี่เทพนมนะครับสี่ร้อยห้าคะแนนนะครับหวานเจี๊ยบคือกันนะครับโอ้บ่ธรรมดานะครับไฟมือนี่ก็ ผ่านหลายนะครับบ่ผ่านแค่สองบั้งนะครับผมเว้ย นอกนั้นผ่านกับเจ้านะครับสุดยอดอีหลีนะครับบ้านนี้บ่ธรรมดานะครับลุงหลอดก็บ่ได้ไปนะครับกรรมการผู้ใดลุงหลอดก็บ่ฮู้นะครับคันผู้ใดฮู้ก็บอกแน่นะครับเทวรุเพิ่นไปหั่นนะครับลุงหลอดก็ได้ข้อมูลมาจากช่องเทวรุนะครับอ่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นนะครับลุงหลอดก็ลงรายการไว้แล้วสาม สามบาทแล้วนะครับสามบาทแล้วอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ อืมงานประเพณี บ้านทรงแย่ฟรีนะครับแล้วก็บ้าน บ้านเอียงเนาะบ้านนี้ ลืมนะครับปักโบหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่าบ้านทรงแย่ฟรีนะครับบ้านสร้างแป้นปักโบหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็บ้านเอียงดอกลุงหลอดอีกบ้านหนึ่งลงรายการไปแล้วนะครับทางสุรินทร์พุละนะครับผม อันนั้นก็งานประเพณีฟรีนะครับโอ้อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับส่วนลุงหลอดกะสิไป หุ่นละคือนะครับบ้านทรงแย้นะครับไปหาไอกะทิลอยฟ้านะครับผมอ่ะ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชม ลุงหลอด FC สวัสดีครับ